รางวัลที่ดีที่สุดของเราก็คือการคอมเมนต์ที่หลากหลาย ควรจะด่าเราบ้าง ควรจะมีชมเราบ้าง ถ้าชมเราหมดมันก็เห็นความไม่ออร์แกนิก เราก็มองว่าไอ้นี่คือรางวัลของทุกคน และทุกคนก็ควรจะได้รับรางวัลนั้น ผมอมร อินทร์เจริญนะครับ เป็น owner ของบริษัทอมร Phuketpearl ธุรกิจของเราทำเกี่ยวกับทำฟาร์มเพาะเลี้ยงไข่มุกนะครับ แล้วก็แปรรูปและผลิตภัณฑ์ของไข่มุกทั้งหมดครับ เดิมตอนรุ่นอากงแล้วรุ่นของตระกูลนะครับเขาก็ทำในลักษณะว่าผลิตออกมาเป็นวัตถุดิบทีนี้พอมารุ่นผมผมมีความคิดอยากจะทำให้มันเป็นธุรกิจที่ครบวงจรเลย เราจะต้องทำยังไงให้แบรนด์เราเป็นที่รู้จักก็คิดไปคิดมาแล้วก็ทั้งนั้นเรามาทำมงกุฎกันเลยดีกว่า เอาแบรนด์ของเราไปประกอบกับผู้หญิงที่สวยที่สุด ก็ได้พูดคุยกันกับทางกองประกวดของ Miss Thailand World เราก็ได้คุยกัน แล้วก็ได้สร้างความร่วมมือกันเราขอ 1 ต้องมีไข่มุกบนมงกุฎนะ 2 เราขอมีแบรนด์ของเราอยู่บนมงกุฎทุกมงที่เราสร้างออกไปนะ แล้วก็นโยบายของเราชัดตั้งแต่ก่อตั้งมาแล้วว่าเราจะทำธุรกิจที่สร้างโอกาสอย่างเป็นธรรม คุณเป็นธรรมต่อผู้บริโภคยังไง สินค้ามันมีโอกาสที่ชำรุดเสียหายได้ไหม แล้วเรามีความรับผิดชอบต่อการชำรุดเสียหายแบบไหน กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมสนับสนุนเราในเรื่องการให้ไอเดียใหม่ๆ ส่งนักวิชาการมาให้คำแนะนำ แล้วก็มีการ ทดลองทำ product แปรรูป material ที่เหลือใช้ของเราให้ได้ประโยชน์สูงสุดยังไง เรามองความยั่งยืนเป็น local มากกว่านะครับ แนวทางที่เราเดินเราจะให้ local ของเราไปสู่ global ให้ได้ แล้วก็เป้าหมายของเราก็คือเราไม่ได้เลือกเส้นทางมั่งคั่งเราเลือกในทางยั่งยืนมากกว่าครับ